สวัสดีนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ได้เจอกับอาจารย์หมอปลาอีกแล้วนะคะ ไม้แกะเส้นเทวดานะคะ ค่ะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณพ่อกันนะคะ ว่าเป็นยังไงมานะคะ คุณพ่อวันนี้ที่คุณพ่อมาหาอาจารย์หมอปลาที่ปวดหลังสะโพกแล้วลงขาเป็นยังไงบ้างคะ
หายแล้วครับ
หายแล้วนะคะ ค่ะ ไหนลองนั่งยองๆโชว์หน่อยสิคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เขานั่งได้ขนาดนี้แล้วนะคะ นั่งยองๆได้แล้วนะคะ มาที่แรกคุณพ่อนั่งยองๆไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ คุณพ่อตอนนี้เป็นไงบ้างคะทำไปแล้ว
ตอนนี้ 95% หาย
95% นะคะที่หายนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีอาการกระดูกทับเส้นที่หลังสะโพกแล้วลงขานะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นอาจารย์หมอปลาสามารถทำให้หาย 80% โดยการแกะเส้นกับอาจารย์หมอปลานะคะ ค่ะ แล้วฝากไว้หน่อยหัวเข่ามาแบบปวดๆเลยนะคะยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ
ยกให้ดูหายแล้ว
นี่นะคะยกได้ขนาดนี้เลยนะคะ ยกได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ เรื่องหัวเข่านะคะ นี่นะคะ แขนเขินยกได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นอาการปวดหัวเข่าเนี่ยค่ะ มาแบบปวดๆยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นจะให้เห็นผล 80% ยังไงต้องหายปวดนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้นนะคะ มาแบบปวดๆเลยยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นรับประกันได้ 80% ต้องหายปวดแน่นอนนะคะ ค่ะ อาจารย์หมอปลาพักอยู่อยุธยาอำเภอบางปะหันนะคะ คุณพ่อที่มาทำกับอาจารย์หมอปลาวันนี้ คุณพ่อคิดว่าเป็นไงบ้าง
รับรองว่ามาแล้วหาย แต่จะเต็มร้อยนะ อาจจะไม่ถึงหรอกอาจจะ 99 หรือ 95
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เต็มร้อยไม่ได้เพราะมันสะสมมา ไม่รู้กี่สิบปีอ่ะ จะมารักษาแค่คอร์สหนึ่ง
ค่ะ ครั้งสองครั้งไม่ได้
คอร์สครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งคงไม่หายหรอก
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีสัก 4-5 ครั้งอะครับ
ค่ะ
ถึงจะหาย
ค่ะ แต่ที่รับประกันเลยก็คือให้มาแบบปวดๆเลย
หาย หายแน่นอน
ว่าหายปวดแน่นอนใช่ไหมคะ
หายแน่นอนนะ
น่ะ ค่ะทุกคนถ้าใครสนใจ
การันตีการันตีครับ
การันตีนะคะ คุณพ่อเขาการันตีเลยว่าหายแน่นอนนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0931547265 นะคะ กับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดา มาแบบปวดยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นรับประกันได้ 80% ต้องหายปวดแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่หน้าม้าไม่ใช่อะไรครับ เรื่องจริงครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ